โกเซเลสเชน สวัสดีครับ มาพบกับโมเน่เฮชินนะครับ วันนี้ก็ มารีวิวโกเซเจอร์นะครับ อี พี สาม รีวิว รีวิวเซนไตแล้วก็ อี พี หนึ่ง รีวิวโกเซเจอร์นะคะ ก็ เซนไตเนี่ย เราก็รีวิวไปสามคลิปแล้วเนาะสาม อี พี เรา ถ้า เรารีวิวโกบัสเตอร์ไปสอง อี พี แล้วก็ อี พี นี้เป็น อี พี แรกที่นี่รีวิวโกเซเจอร์นะครับ ก็ มาดู การ์ดกบนะครับ
โอ้การ์ดตัวนี้เป็นการ์ดอ่าของอ๋อโกเซเรส
โกเซเรส พระเอก
มีแค่ใบเดียวใช่ไหม
พระเอก ใช่ครับ
การ์ดมันค่อนข้างหายากเนาะเป็นของแท้นะครับ
เก่ามาก
แต่มันก็ยังเล่นได้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ยังได้อยู่
อ่ะดูซิมีรายละเอียดอะไรบ้าง
แล้วก็ ก็ เป็นสีแดงนะครับก็มาดูข้างหลัง เขาเขียนว่า โกเซเรส เชน นะครับ ก็เป็นแบบนี้
โอเค
ระบบการเล่นก็เหมือนพี่ดิเคทของเรานี่แหละครับ ดิเคทเรารีวิวไปแล้ว เป็น อี พี ที่สองใครอยากดูก็เข้าไปในช่องหาดูได้เลยนะครับ ก็ รอ <laughs> มันจะใส่ แบบนี้ได้ แล้วก็จะแปลงร่างแบบนี้ นะครับ
ไหนลองดูรายละเอียดด้านหน้าซิมันมีอะไรบ้างครับ
ด้านหน้าก็ ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับรอ
อ๋อ พอดึงแล้วตามันจะเป็นสีแดงใช่ไหม
ใช่ครับ รู้ไหมเหมือนอะไร
เหมือนอะไรครับ
เหมือนตาคิปะ ก็เป็นแบบนี้เนาะ
อ่า ด้านหลังสวิตช์อยู่ตรงไหนเอ่ย ลำโพงอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ย
สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับลำโพงก็ เดี๋ยวดูก่อนนะ
อยู่ด้านหน้าเลยลำโพงน่ะ อยู่ข้างไฟนะครับ
ข้างไฟอ๋ออยู่ตรงนี้ครับ
โอเคครับ งั้นโมเน่ลองอ่าเปิดเสียงเปิดปากดูครับ มันจะมีเสียงของเขาด้วยนะ
ใช่
ลองปิดกลับดูครับ มีเสียงไหม ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
เวลาดึงออกน่ะ เราต้องกดสวิตช์ด้วยใช่ไหม ถ้าไม่กดน่ะ มันจะดึงไม่ได้นะ ใช่ไหม
ใช่ แบบนี้
อ่า ดึงไม่ได้ ต้องกดสวิตช์ตรงไหนโมเน่ อ่า ให้ดูใกล้ๆหน่อยครับ เป็นสวิตช์สีแดงใช่ไหม อ๋อ โอเคครับ
รู้ไหมลิ้นของตัวนี้สามารถสแกนการ์ดได้
อืม
ลิ้นมันสแกน
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปแปลงร่างกันเลย
ครับผม
โกเซเลสเชน เขาจะมีเข็มขัด ใส่ก็จะเอาห้อยไว้ นะครับ ก็เมื่อกี้ลืมเปิดสวิตช์เดี๋ยวเปิดสวิตช์ ครับปิดก่อน ย่อ ช่วยถือ โอเคนะคะ ก็ มา ส่วน พวกเรนเจอร์นะครับจะจะมีแบบ จะ ไม่ใช้คำว่าเฮชินเหมือนมาสค์ไรเดอร์นะครับจะ คำว่าเชนนะครับก็มา โกเซเลสเชน ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับจะบอกอย่างหนึ่งคือถ้าเราอ้าปากค้างไว้ หนึ่งนาทีมันจะมีเสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊งนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ก่อนจากกันไปนะครับถ้า ถ้าไม่ชอบเลยเนี่ย ถ้าไม่ชอบเลย ก็ จะกดแบบนี้ หมูนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับหมูนี่ก็ไม่โกรธ ถ้าชอบน้อยก็กดไลค์ถ้าชอบมากก็กดติดตามถ้าชอบมาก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 เนี่ยก็กด ก็ฝากกดติดตาม YouTube ทั้ง TikTok ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ